ต้องมาเองถึงจะเห็น
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่งแต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำ
เอสวัสดีครับ วันนี้เราเราไปเที่ยว จอร์เจีย ด้วย
จอร์เจีย
โดยสายการบิน Air
จอร์เจียน
Air Astana เราจะบินไปที่ เมืองอัลมาตี้ก่อนประเทศคาซัคสถาน
นี่ เราใช้เวลาบินหกชั่วโมงครึ่ง
อืมหกชั่วโมงกว่า
เราก็ไป drop ที่ อามาตี้สองชั่วโมงเพื่อไปต่อ
อืม อืม ต่อไป
ต่อไปที่
ทบิลิซี
Tbilisi
พอถึงก็น่าจะถึง Tbilisi ประมาณสามทุ่มกว่าๆก็น่าจะประมาณตีหนึ่งของประเทศไทยนี่แหละ เอ
เดินทางนานเนาะ
นานเหมือนกัน
มันไม่มีบินตรงอะเนาะ
ไม่มีบินตรง แต่ Air Astana นี่ก็คือว่าราคาค่อนข้างดี แล้วก็เป็นสายการบินแบบ full service ด้วย แต่พอดีเมื่อกี้นี้ตอน
โบอิง
ตอนจะ ออก boarding pass มี <laughs> ตอนออก boarding pass มีมีปัญหานิดหน่อย
คันจมูก
คือเราซื้อประกันภัยการเดินทางผ่าน trip dot com มาไง แล้วก็ ตัวเลขใน เลขพาสปอร์ตอะมา
ไม่อ่าเลขพาสปอร์ตของผู้เอาประกัน
ใช่มันมัน
ดันเป็นทิป
มันเป็นเลข reference ของ trip dot com นะ
ซึ่ง
ก็
เจ้าหน้าที่กาวบอกว่าให้ซื้อใหม่
อืม แต่เราก็ว่า เราก็ลองโทรเช็คกับประกันก่อนกับประกันว่าโอเคมันเป็นเลข reference ของ trip dot com เราก็เลยอ่ะโอเค
ก็ดีประสบการณ์
ก็ใช้ตามนั้นแหละ เดี๋ยวไปดูกัน
หนวดงอกว่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปถึงนั่นก็โกนโกนแล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันว่า
ทำงานจนแก่ต้องพาเที่ยว
เดินทางจะเป็นยังไง ไป
เอ๊ไปกัน Air Astana
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคย จาง ลัดเลาะโลกไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม
ตอนนี้พวกเราเดินทางมา drop อยู่ที่ คาซัคสถานแล้ว
อามาตี้
สนามบิน
อามาที่
อัลมาตี้ครับด้วยสายด้วยสายการบินอะไรนะ
คาซัคสถาน
Air Astana
อา air Astana บินดีมาก
อืม เออบินดีมากเพราะเครื่องเครื่องเล็กๆนะ แต่ว่านิ่มมากเลย
อืมใช่
เออ แล้วก็นั่งสบายด้วย แล้วก็มีหนังให้ดูตลอดทาง
อาหารอาหารรอบแรกอร่อยมากเพราะหิว
อ่ะ อาหารอาหารอร่อย แต่รอบหลังเค็มไปนิดนึง
เริ่มเข้าสู่ความเป็นอะไรนะ
อืม
จอร์เจียน
อืมใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอเคเดี๋ยวขอดูขอดูขอดูของ
ใกล้ถึงจอร์เจียแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรามารอ transfer เครื่องอยู่ ก็เดินเข้ามาแล้วก็ตามป้าย transfer มาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีจุดตรวจกระเป๋าอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวเราก็มา รอ gate เปิดก่อน gate เราจะเปิดตอนสี่โมง สี่โมงสิบนาที เวลาที่นี่นะ ก็ดูให้ดี เวลามาถึงก็อย่าลืมดูเรื่อง time zone ด้วย เดี๋ยวจะถ้า time zone ผิดจะมีปัญหา ตอนนี้เดินช้อปปิ้งก่อนนะจ๊ะ
โอเค ผสมมาเลย เด็ก ยู เอส
แจ็คแดเนียลโคล่า
อืม
เออ ไม่เคยเห็นนะ นี่คือสนามบินอัลมาตี้ เป็นสนามบินเล็กๆ แต่มี background ที่สวยมากเลย เป็นเขาสูงมีหิมะปกคลุม น่าจะเป็นเทือกเขาเดียวกับหิมาลัยมั้ง แต่เราเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ เราเตรียมขึ้นเครื่องที่ gate สองศูนย์หนึ่ง ต่อไป Tbilisi กัน ถึงนู่นก็สามทุ่มครึ่ง
อ๋อ สามทุ่มครึ่งอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะมาเวียหรือมาคอนสิ
แล้วก็ ก็คือตี ตีหนึ่งเวลาไทย อ่า เวียนนั่งนั่งแบบเวียนนั่นแหละ หรือไม่ก็จะเรียกว่า transfer ก็ได้ transfer เครื่องก็คือต่อเครื่องนั่นแหละ บินแบบต่อเครื่อง
สองศูนย์หนึ่ง
สองหนึ่งนู่น ปลายทางสุดเลย อืม ไป
ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ladlorตามหาความฝันดี ความสุขที่พบระหว่างทางลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม
เราเดินทางมาถึงแล้ว Tbilisi เดี๋ยวจะไปตอมอกัน โอ้ยเหนื่อยมากเลย ร่วมสิบสี่ชั่วโมงได้เนาะ ก็ ให้ตอนแรกก็คิดว่าเขา ช้ากว่าเราสี่ชั่วโมงแต่ไม่ใช่ จริงๆแล้วสามชั่วโมงเอง แต่ว่ามันก็ถือว่าก็นานอยู่ดีแหละ เมื่อยมาก อ่า ตอนนี้เราออกจากสนามบินมาแล้ว มีนัดรถมารับ ไปโรงแรม ชิลหน่อย นี่ฝั่งนี้คือสนามบิน Tbilisi จริงตมก็ผ่านไม่ยากนะ มาถึงก็ยื่นพาสปอร์ตใบเดียวเลย ดูเราสังเกตดูดูแล้วกันว่าเอาหน้าที่ดูใจดีใจดีหน่อยก็ไม่เคยไม่ถามอะไรสักคำผ่านมาฉลุย ง่ายดีครับ อ่ะไปดูโรงแรมกัน
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทาง
วันนี้เรานอน ใกล้รัฐสภา จะได้วิวแบบนี้ ฮัลโหลเช้าวันแรกของจอร์เจีย วันนี้
ที่ Tbilisi
อ่าวันนี้เรามาเดินเที่ยวกันก่อน สำรวจก่อนเพื่อนจะมาอีกกลุ่มหนึ่ง
โอเค
คนที่นี่
โปรดสังเกตหัวเรา
คนที่นี่ก็ เขาก็ชิวๆของเขานะ
เราตั้งใจ
แต่เขาก็ไม่ค่อยได้สนใจนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ แต่เมือง เมืองเขาก็ดูเป็นเมืองเก่าๆเออเป็นเมืองเก่าๆอืม
โอทาว แบบ very old town เลยอะ อายุน่าจะหลายร้อยปี
แล้วก็ ใช่
โอเค
ตอนนี้อากาศเย็นสิบห้าองศา
ใช่
กำลังกำลังชิลเลยแหละเดินเพลินๆนี่เดี๋ยวถ่าย
ดี ดีมาก แล้วก็มาเจอคนน่ารักด้วย เนี่ย
เพชรที่นี่ friendly มาก อันนี้ไม่รู้เพชรหรือว่าเป็น แมวจร อ่ะไปเดินดูเมืองกันดีกว่า
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน
เหมือนจะไม่เย็นแต่ก็เย็นนะเนี่ย
กำลังคลาย กำลังแบบว่า เคลื่อนตัวกำลังสบายอ่ะเดินได้สบาย
อืม ถ้าเดินอยู่นี่ขาน่าจะแข็งแรงเพราะว่าที่เป็นพื้นที่เป็นเนินเยอะ
ชอบมากเลย
ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ladlorตามหาความฝันดี ความสุขที่พบระหว่างทางลัดเลาะไปตามเส้นทาง
จอร์เจีย
เออพอมาโซนนี้ก็สวยดีนะ
ต้นไม้เขาอายุเยอะมากเลยอ่ะ
อืม อากาศสดชื่นดีจัง
ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ladlor ตามหาความฝันดีความสุขที่พบระหว่างทาง ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่งแต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม แสงแดดสาดมาให้เรามองเห็น ลัดเลาะไปไม่รู้จบเปิดใจเปิดเส้นทาง
เพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ยิ้มอย่างเดียวอ่ะเขาเป็นคนโหด
อืม เนี่ย
จับทุ่มแม่งเลย
<laughs> เนี่ยรถจะเลี้ยวเข้านะครับ มอไซค์สกูตเตอร์จอดขวางจับโยนแม่งเลย
ลัดเลาะโลกไปแต่งแต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม
ซูเปอร์มาร์เก็ตยี่ห้อนี้จะเห็นกันทั่วไป
ปัก
เหมือนปั๊มบางจากเขาเคยพยายามเอามา ใช้อยู่นะ
เขามีแซนด์วิชแบบเขามีไอ้นี่ด้วย แบบขนมปังทานตอนเช้าพร้อมกาแฟ
อืมเออดี
สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกท้อแท้มากกับชีวิต
อืม
คือเขาเดินดูดบุหรี่กันฟินมาก กับข้าว
แต่พอไปหมดแล้ว
เคลิ้ม
อ๋อแต่ที่ควรระวังอย่างหนึ่งในการเดินฟุตบาทจอร์เจียก็คือขี้หมานะครับ
ใช่
เพราะว่าหมาก็เยอะอยู่แต่ว่าแล้วก็ ขี้ก้อนใหญ่ด้วย
เอาลงได้แล้วพ่อตำรวจมา
ต้องต้องระวัง
ตำรวจ
อ่า หลังจากที่เราพักผ่อนกัน จากการเดินทาง มาหนึ่งวันเต็มๆ ก็
ไปกันต่อ
เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวจะได้ไปเดินเที่ยวกันในเมืองตัวเมือง Tbilisi มันก็จะมี จุดให้ชมน่าสนใจมากมายเมื่อเช้าก็ไปเดินวนมันนิดๆหน่อยๆก็
ไปดูเมือง
โหเย็นสบายนะอากาศเย็นเฉียบ
ดีมากตอนนี้ตัวสิบกว่าองศา
อืม
แต่ลมมันแรงแต่เดินสักพักก็จะแบบก็ชิลดีแหละเมืองมันน่ารัก
ใช่
เดี๋ยวจะพาไปหอนาฬิกาไปโรงอาบน้ำไป
ใช่เดี๋ยว
waterfall ไป อ่า Mother of Georgia
อยู่ละแวกนี้แหละ
อยู่ละแวกเดียวกันหมดแล้วก็
เดินไม่ไกลมาก
church church เราว่าจะไปดูตอนกลางคืนไฟจะสวยแล้วก็อะไรบิดนะ อะไรสักอย่างอะสถานที่เป็นไฮไลท์ที่นี่
อืม
โอเคไป
อ่ะไปดูกันว่ามีเวลาสักสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยเราจะเดินไปไหนกันได้บ้างในจอร์เจีย
ได้เลยไป
อากาศจะเย็นสบายไป
ไปกันเปิดประตู ดูดิแบบห้องอะไรกับอะไรเขานี่นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย โซราโซราโซราลาคิ
Restaurant
อ๋อ restaurant จอร์เจีย
เออ เออ ก็มี
เออคิ้วดีนะขอรูปหน่อย
นี่เดินไปตามเมืองก็จะมี ขายของ
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตาม
ตอนนี้เราก็มาถึง Clock Tower แล้ว
คนเยอะมาก
เป็น เออคนเยอะจริงๆ
เหมือนมี festival เลย
มาถึงเที่ยงพอดีเลยไม่ไม่ทันได้ดูเขาตี แต่ว่าเดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่ง มันก็เป็นนาฬิกาที่บอกว่า <laughs> ชีวิตชีวิตไม่เที่ยง เพราะว่าขนาดเที่ยงมันยังเอียงไปทางขวาได้หน่อย ไปตอนนี้เราจะไปต่อแถวดูนาฬิกาจิ๋วกัน นาฬิกาเล็กสุดในโลก โอเค เออชัดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มีอันแค่นี้เองอ่ะ นี่แหละครับหอนาฬิกา เอ็น เอ็น ที่เขาว่ากัน กว่าเราจะมีโอกาสได้ถ่ายเต็มๆคนไปแล้ว สวยไหม
ก็ดี
แปลกดีนะ
มันน่ารักดี
แต่ชอบตรงไอ้นาฬิกาน้อยอ่ะอันนี้
เออ
อันเท่านิ้วเล็กกันเล็กกว่าปลายนิ้วอีกอ่ะ
ขออีกรูปได้ปะ
ได้ เดี๋ยวถ่ายรูปให้แฟนก่อนนะ จากเดินมาจากหอนาฬิกาแป๊บเดียว ตอนนี้เรามาที่ Bridge of Peace สะพาน
Of Peace
เออสะพานสันติภาพ นะ
ไป
อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง เดินเลียบแม่น้ำมาเรื่อยๆจะแพนภาพไปดู
สบายสบาย
ทางนู้น เห็นแบบไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้กล้องหลังดีกว่านั่นน่าชัด ไปดู
ไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล
นี่จากตรงสะพานตรงนี้นะเราก็จะเห็น Mother of Georgia อยู่ตรงนู้น
ไม้เสรี
โอ้ใกล้จริงด้วย
ลัดเลาะตามหาความฝันดี ความสุขที่พบระหว่างทางลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง
แต่เดี๋ยวนี้เราจะเดินไป
ลัดเลาะโลกไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ลัดเลาะตามหาความฝันดีความสุขที่พบระหว่างทาง ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะเลาะไปแต้มแต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม แสงแดดสาดมาให้เรามองเห็น ลัดเลาะไปไม่รู้จบเปิดใจเปิดเส้นทางใหม่ท่องโลกไปร่วมค้นหา ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง
โอ้ยลมแรงลมแรงลมแรง อ้าว
โอเค
โอเค อันนี้คือเมนู อาชาลูริคาชาปุริไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าเดิน
นี่ นี่ขนาด small นะ
ภาษาอังกฤษเรียก cheese boat
Cheese boat cheese boat ก็คือ
เราบอกว่าสั่ง size small นะดูใหญ่
นี่ดูมาซูมใกล้ๆเร็ว
ใหญ่เท่าหน้า
มันคือ double cheese
อาหาร อาหารพื้นถิ่นที่นี่มักเขาแนะนำมา
ใช่เขาบอกว่า
โอเค
ต้องกิน
เราก็ต้องกินนะนะ
อืม ต้องกินร้อนๆเลย
อ่าชิมเลยไหม
อ้าวลุย
อ่านี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาแนะนำกัน เอาจำชื่อไม่ได้ซะแล้วอ่ะ
ซากุริอะไรสักอย่าง
เออเอออะไร จำเออนั่นแหละ
นี่ไงเมนู
เราเรียกว่าเสี่ยวหลงเบายักษ์
อืม ถ่ายรูปไปก่อน
มีหลายไส้นะ มีเนื้อมีหมูมีเห็ด
แต่เขาไม่
แต่ว่าเรากินไม่กินเนื้อกันท้ายเราก็เลยต้องกิน มากินเห็ด นี่มาข้างทางก็จะมีผลไม้กระป๋อง ผลไม้กระป๋อง ผลไม้ใส่แก้วขาย อ่า ย่านนี้ที่เห็นเป็น โดมๆนี่จะเป็นโรงอาบน้ำ อาบน้ำร้อน เข้าไปข้างในก็จะมีคนอาบให้ มีกันมาตั้งนานแล้วมันข้างในมันเป็นบ่อน้ำร้อนนะครับ
ลอยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะ
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นโบสถ์ ชื่อว่าเมเทกินะครับ เป็นโบสถ์โบราณของจอร์เจียนะโบสถ์ออร์โธดอกซ์นี่แหละ ที่นี่รัฐเอ่อที่นี่นิกาย ของศาสนาคริสต์ก็จะเป็นออร์โธดอกซ์ทั้งหมด โบสถ์นี้ก็มีความเก่าแก่พอสมควร แต่ไม่แน่ใจข้างในจะ ถ่ายรูปได้ไหม แต่ว่า วิวที่เราถ่ายมาจากข้างนอกกันสวยมากเลย อยู่ริมหน้าผาอยู่ริมแม่น้ำ ของที่นี่มีแต่ของโบราณทั้งนั้นเลยนะ เก่าเป็นพันปีเลย
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่งแต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ลัดเลาะตามหาความฝันดี ความสุขที่พบระหว่างทางลัดเลาะไปตามเส้นทา
เป็นไงรสชาติ
งความฝันที่ไม่เคยจาง
ดีกว่า อ่าได้แล้ว ร้านในตำนานชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก ลองชิมดิ ลองชิมดูเป็นยังไงบ้าง
อื้อหือนี่คือของหวานที่แท้ทรูดีแล้วพี่เอาไซส์เล็ก
หวานอันนี้ต้องตัดขาไหม
สำหรับเรา
ยังไม่ถึง
สำหรับเราตรวจ
โอ้ยแสดงว่าหวานจริง
อืมโอเคเลย
อืม แล้วแนะนำว่าต้องมาไหม ต้องลองไหม ครับตูยู แสดงว่าถ้าสายหวานก็ต้องควรจะมาครับมาลองกินดู
ลองให้รู้
อืม เนี่ยเดินเลยจาก อะไรนะวงเวียน มานิดนึงก็จะเจอแล้ว
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทาง ความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ladlor ตามหาความฝันดี ความสุขที่พบระหว่างทาง
อาหารพื้นเมืองเขา
อันนี้ว่าผลไม้ซื้อเรียกว่าอะไรนะ
ลูกฟิก
ลูกฟิก
ฟิกสด
เป็นยังไงอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยตระกูลฟิกทั้งหมด
มันมันหวานเหรอ
มันหวานมันเป็นผลไม้มีประโยชน์อยู่นะ
เออไม่เคยรู้จักเลย
ลองดูไป
หามาดูได้แต่กินอร่อยไหม ไป
ครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ลัดเลาะตามหาความฝันดีความสุขที่พบระหว่างทาง ลัดเลาะไปตามเส้นทาง
น่าจะอย่างนั้นมั้งครับ ว้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ
ช่วยกินหน่อยจะได้ไม่ต้องถือ
อืม ไหนเขาควิกหน่อยไหม
อืม
อืม โหในตลาดสวยจังเลย
หวานเร็ว เขาไปกันหมดแล้ว มาแล้วอะ ไงดี
เดินบาซ่ามา ทำไปทำมา ของหาของไม่ได้มันมันเจอขลุ่ยจอร์เจียแต่อยากซื้อไปลองดูว่ามันเป็นไง
อ่ะ
เมื่อกี้ลองดูแล้วเสียงโอเคนะจะได้
โอเค
แต่แพงเหมือนกันนะเก้าร้อยกว่าบาทนะ
ของไทยก็ประมาณนี้
เออของไทยถ้าเป็นขลุ่ยไม้ก็ประมาณนี้แหละ
อืมโอเค ครับโอเค อ่ะ เอาดิ เอาดิเอา
Happy birthday ได้ไหม
Happy Birthday ได้ไหม
มันไม่ได้ กีกีกีไม่โคตรหลอนเลย
Bye bye Happy birthday to you.
La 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 la.
วันนี้เรากลับมาย่านโรงอาบน้ำอีกครั้งเราจะเดินลงไปดูข้างในมีอะไรไป โอ้ยคนลึกลับเลย
ไม่มีอะไร
ความจริงโรงอาบน้ำหรือบ้านผี
ไม่มี
พี่ไม่ได้เข้าทางนี้ อืม เหมือน เมื่อกี้เขาบอกว่าซุด เขาบอกซุด
มันก็สมควรซุดอ่ะเพราะว่ามัน
<laughs> ภาษาเขาพูดว่าซุดแต่มันภาษาไทยแปลว่าอะไรไม่รู้
แปลว่าอะไรไม่รู้ ซุดแต่ก็เลยออกก่อน
แต่ของแต่เรากลัวจะซุดเราก็เลยออกมาก่อน ตอนนี้เรารอคิวมาขึ้นกระเช้า ก็จะไปบน Mother of Georgia นะครับ ฮัลโหล รอนานไหม ไม่นานเท่าไหร่แต่คนเยอะนะ
คนไทยครับ
อืม
แขนแขน
เจอเพื่อนคนไทยที่นี่ แก๊งหนึ่งมาจากคาซัคสถานแก๊งหนึ่งมาจากตุรกี เจอกันที่นี่ อันนี้ก็ตั๋วตั๋วขึ้นกระเช้าใช่ไหม
ตั๋วขึ้นกระเช้าแบบ
เนี่ย เรามาซื้อตั๋วตรงนี้
ไปกลับเป็นบัตรเติมเงิน
ไปกลับ เขาบอกว่าใบเดียวเนี่ยใช้หกคน
ใช่เขาบอกงั้นนะ
อืม
มันเติมเงิน เพราะว่าพอสแกนปุ๊บผ่านได้คนเดียว
อ่า
บายบาย
แล้วก็บายบายไปซะ
โดนหลอก
เดี๋ยวตามไปนะ
โดนจ่ายไปเท่าไหร่อ่ะ
จ่ายไปเยอะด้วยมีมีหลักฐานอยู่
อืม
คนเดียวนะ
เวลาเขาเสียตังค์เราอย่าไปคิดอะไรมากมันคือเป็นการ อธิบาย
อืม
แล้วก็น่าจะจะไปเดินจ่ายบัตรเข้ามา
เมื่อกี้ผ่านประตูมาแล้วเอาบัตรวางตรงนี้ พอแล้วก็เข้ามาทีละคน
อุ้ยเลยสวย
Hello everybody.
วิวสวยแฟนเราก็สวย
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป
เขามีเป็นชาติแล้ว
ท่องเที่ยวทั่วทุกดวงใจ
เร็วเส้นแดง
โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ลัดเลาะตามหาความฝันดี ความสุขที่พบระหว่างทางลัดเลาะไปตามเส้นทาง
นี่แหละ Mother of Georgia นะครับ รูปปั้นที่เขาบอกว่าจะถือดาบข้างหนึ่งและถือแก้วไวน์ข้างหนึ่ง หมายความว่าใครมาร้ายก็จะร้ายกลับ ใครมาดีก็จะต้อนรับอย่างดี เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันดีกว่า เนื่องจาก Mother of Georgia นะครับ รูปปั้นค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็เราไม่สามารถไปถ่ายรูปด้านหน้าได้ ก็มีมุมอยู่มุมเดียวที่ถ่ายได้คือมุมนี้ นี่เลยอยู่ตรงฐานของท่านแม่ Mother of Georgia ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ
ยิ่งใหญ่มาก
อืม ลัดเลาะจอร์เจียเดือนตุลา อี พี ที่หนึ่งก็จะจบกันที่ Mother of Georgia นี่นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะออกนอกเมืองกันบ้างแล้วนะครับ เราจะไปมุ่งหน้าสู่เมสเตีย ดินแดนแห่งภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ แวะชมของหายากหลอนๆที่พิพิธภัณฑ์ในเมืองซุกดีดีนะครับ ไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่หมู่บ้านในหุบเขาสูงและธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ก่อนจะไปต่อที่จูตาดินแดนแห่งทุ่งหญ้ากับภูเขาน้ำแข็ง และเส้นทางเดิน hiking ที่มันเดินและลืมเหนื่อยครับ ถ้า footage นี้ที่ผมเก็บมามันไม่ยาวเกินไป ก็จะรวมจูท่าไว้ที่ อี พี ที่สอง ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามลัดเลาะและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะนานๆเราจะได้เที่ยวที เราจะได้เจอกัน บาย